สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ JK โน ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านสองชั้นนะคะ พร้อมที่ดินขนาด ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ ตัวบ้านนะพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้สำนักงานเทศบาลตำบลบางเมืองด้วยนะคะ อยู่ซอย อยู่สุข สามสิบหก ค่ะ อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ เป็นบ้านมือสองเหมาะสำหรับสายรีโนเวทค่ะ ราคา สองล้านเก้าแสน บาทค่ะ บ้านมือสองนะคะ จะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยก็ได้ หรือจะปล่อยเช่าก็ได้ค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ สองล้านเก้าแสน บาท สนใจติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดค่ะ หรือว่าต้องการนัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ชมตัวบ้าน ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป และยังสามารถติดต่อผ่านไลน์ได้นะคะ ก็คือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลยนะคะ เพื่อติดต่อเจ้าของบ้านค่ะ เจ เค โน ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ ยังไม่ติดตามนะคะ ฝากกดไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ